เนี่ยมันเล่นอ่ะเพื่อนอ่ะมันเล่นมันได้ กำไรเจ็ดหมื่นแปดเลยอ่ะมันเล่นยังไงไม่รู้
ก็เขียนดู
เห็นมันโพสต์แต่ละทีมันก็เล่นตลอดอ่ะมันก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง ของพี่เจนเลย
ไก่กระเทียม กินส้มตำ
ต้องไปเอาน้ำเลยอืม
อันนี้ตำปูปลาร้า
ไปลง ติ๊กต็อก เหรอ
อันนี้ตำป่าใช่ไหม
อืม
อร่อยตำปูปลาร้าก็อร่อย
แต่กินน้ำเก๊กฮวยนะแต่ว่ามันมีน้ำเปล่าแล้วอะ
กระเทียมไก่กระเทียม
พอใส่
อร่อย